Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์
สวัสดีครับคุณปีเตอร์ครับนะครับแล้วก็ยังอยู่กับผมนะครับกีรติอนันต์ชวนชัยนะครับช่อง
สวัสดีครับ
Super Model Networks นะครับวันนี้ข้างๆผมนะครับ ซี อี โอ นะครับของแบรนด์สากลนะครับซึ่งเป็นนะครับการขายตรงนะครับในเมืองไทยที่สร้างความฮือฮาในช่วงนี้นะครับสวัสดีครับคุณปีเตอร์อีกครั้งหนึ่งครับแนะนำตัวเองนิดหนึ่งครับ
ครับยินดีครับ ครับผมภูเชษฐ์พเดิมปราดนะครับก็เรียกว่าผมชื่อเล่นก็คือปีเตอร์ครับ
ครับคุณปีเตอร์ครับในฐานะนะครับที่ดูแลนะครับแบรนด์ที่เป็นสากลนะครับกับความเป็นพลังเครือข่ายประชาชนในวันนี้นะครับกับความเป็นนะครับแบรนด์สากลของออร์แกโนนะครับวันนี้เขามาสนับสนุนตรงนี้นะครับมีจุดประสงค์นะครับเพื่อจะมอบอะไรให้กับประชาชนบ้างครับ
ครับ คืออยากจะแสดงให้ประชาชนทราบนะครับว่าธุรกิจขายตรงที่
ครับ ครับ
ดีแล้ว จากต่างประเทศที่มีอยู่จริงเนี่ยตอนนี้มีนะครับ
ครับ ครับ
การทำงานด้วยความซื่อสัตย์มีสินค้าถูกต้องไม่ใช่มา ไม่ได้มาหลอกลวงอ่าไม่ได้มาหลอกลวงแล้วก็มาแบบจริงจังไม่ใช่มาแบบแวบๆนะครับ
แวบๆไม่ใช่ว่าแวบๆครับ อือหือ ครับเออนะครับแล้วก็นะครับในฐานะนะครับที่คร่ำหวอดนะครับในวงการเขาเรียกว่าเครือข่ายนะครับมานะครับกว่าสิบปีตรงนี้นะครับอยากจะให้เกิดอะไรขึ้นในเมืองไทยในแวดวงของการขายตรงครับ
ครับ คือจริงๆอยากจะให้ต้องบอกว่าความชัดเจน
ครับ
หรือสิทธิ
ครับ
นะครับสิทธิของคนขายตรง
อืม
ได้เทียบเท่ากับ ธุรกิจอื่นๆบ้างเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
อืม ครับ
คนขายตรงเยอะมากซึ่งเหมือนกับเป็นประชาชนชั้นสอง
เยอะ
นะครับพอบอกทำธุรกิจขายตรงเขามองว่า
ครับ
ไปหลอกลวง
อืม
ไปคดโกงหรือไปหลอกเอาเงินเขาก
เออ เออ็
เลยอยากให้ ให้ความรู้หรือหรือทำยังไงได้ให้คนขายตรงเนี่ย
ครับ ครับ
มีโอกาสได้เขาเรียกว่ายืนบนเวที
อืม
นะครับสามารถ
ครับ
เขาเรียกว่า
ครับ
ชูได้ว่าฉันทำธุรกิจที่ถูกต้องฉันมีรายได้ที่มั่นคงและเป็น
นะครับ อืม ใช่
passive income จริงๆนะครับ
นะครับเอาแบบจะๆเลยตรงนี้
จะจะเลยใช่ครับ
ใช่นะครับนะครับอยากจะฝากอะไรนะครับให้กับน้องๆนะครับหรือว่านะครับพี่ๆที่กำลังก้าวเข้าสู่ธุรกิจเขาอาจจะเลือกงานหนึ่งงานสองงานสามแล้วก็หนึ่งในข้อเลือกของเขาก็คือการเข้ามาทำธุรกิจขายตรง
ครับ ครับ
นะครับอยากจะฝากอะไรให้กับน้องๆที่กำลังจะเข้ามาใหม่ครับ
อยากจะฝากนะครับว่าเ,
ครับ
เลือกให้ดีในการทำธุรกิจขายตรงเพราะมีบริษัทขายตรงเยอะมากในประเทศไทยนะครับลองดูครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
ฝากออร์กาโนไว้ด้วยอีกหนึ่งบริษัทนะครับว่า
ครับ
ธุรกิจออร์กาโนเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ของเราจะเป็นกาแฟ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนดื่มได้
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการการที่เราจะเลือกใช้บริการหรือเลือกที่จะสมัครสมาชิกเนี่ย
อืม ครับ
ดูตรงนี้หน่อยหนึ่งแค่นั้นเองนะครับขอ
ใช่ไหมครับ
ขอพิจารณาของเราด้วยเป็นส่วนหนึ่งว่าเผื่อคุณจะมีรายได้เป็นหลัก
ครับ
แปดหลัก
นะครับ
มีโอกาสได้ถึงแปดหลัก
ถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับดีๆของประชาชน
ครับ ใช่ครับ
นะครับวันนี้ดีใจนะครับที่คุณปีเตอร์นะครับได้ให้เกียรตินะครับเข้ามาในช่องของ Super Model Network นะครับแล้วก็
ครับยินดีครับ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณปีเตอร์นะครับจะเข้ามาร่วมนะครับในรายการของเราบ่อยๆเพื่อให้ความรู้นะครับกับนะครับประชาชนทั่วไป
ยินดีครับ
นะครับวันนี้ผมกิรติอนันต์ชนชัยนะครับช่อง Super Model Network แล้วก็คุณปีเตอร์นะครับต้องขอลาไปก่อนสักครู่เดี๋ยวพบกับสกู๊ปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์